กระเป๋า กระเป๋า
ดูดีชอบไหม
ไหนสิเฮ้ย
ว้าวจ้า
ทำเอาหนุ่มมิกซ์สหภาพออกอาการยิ้มหน้าบานเลยทีเดียวค่ะ หลังจากแกะของขวัญวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสาม ปี ที่พี่แป๊ะผู้จัดการส่วนตัวเป็นคนให้ นั่นก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรู แต่ดูดีๆแล้วเหมือนว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง จะดูออกอาการยิ้มหน้าบานกว่าเจ้าของวันเกิดซะอีก สงสัยดีใจแทนคู่จิ้นใช่ไหมล่ะคะหนุ่มเอิร์ธ ทั้งนี้หนุ่มเอิร์ธได้ทำเซอร์ไพรส์หนุ่มมิกซ์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกัน แถมนอกจากนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับส่วนผสมของมิกนั้น ก็ได้ส่งของขวัญมาให้หนุ่มมิกกันมากมาย เต็มล็อบบี้แกรมมี่ น่ารักกันจริงๆเลยค่ะ